เนี่ย
ไปโอ้โห
What the fucking shit วินหมดแตก
ลงลาวา
โอเคแล้วขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยผมครับตัวเองนะครับผมวันนี้อยู่เก็บไม่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นมายคราฟมวยทะเลกันนะครับผมโอเคนะผมก็เฮ้ยเงียบจะได้ไป ก็อันนี้ผมก็คือเป็น part ต่อจากมวยทะเล part แรกผมที่เราอัดไว้ประมาณปีที่แล้วนะผมก็โอเคผมก็วันนี้อยู่กับอาร์ดีฮิโร่คาโซคุโรโกะมิซิคุงนะผมอาเฟรอสซอสเอ็ดแล้วก็พี่เฟิร์สว่า
อยู่ๆเข้าไม่ได้
พิฆาต ติ๊กพิฆาต
เข้าไม่ได้เฮ้ย
วันนี้ผมเราอยู่กับดีซีโร่วันนี้อยู่
อะไรวะ
วันนี้เราอยู่กับดีซีโร่น้องเอ็กซ์นะผมอาแคสโซเอชแนลมิซี่คุง อาเฟรอสซอสเอ็ดแล้วก็ โอเคแล้วผมก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกฎกันผมซึ่งกฎง่ายๆเลยก็คือเดี๋ยวเราจะมีสองฝั่งเฮ้ย เราจะมีสองฝั่งเดี๋ยวเราจะมีสองฝั่ง
เอชแนลช่องใครวะพี่
จะคนหนึ่งกันทีวะ
ไม่ช่องชื่อคาซุโอะพี่
โอเคผมก็เดี๋ยวเรา โอเคคือเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งผมคือฝั่งน้ำเงินกับฝั่งเขียวนะผมซึ่งเดี๋ยวเราจะจับฉลากกันนะว่าใครจะสู้กันก่อนแล้วก็
ทำไมต้องน้ำเงินกับเขียวอ่ะ
นั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องน้ำเงินเขียวพี่
ทำไมต้องน้ำเงิน
เปิดคลิปมาจะ5 นาทีเนี่ย
เดี๋ยวเราจะแบ่งสองฝั่งคือน้ำเงินกับเขียวแล้วเราจะจับคู่กันโดยใช้เครื่องโง่ๆอันนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะแข่งกันเป็นทัวร์นาเมนต์นะผมก็
เฮ้ยจริงป่ะ
ไม่จริง
เดี๋ยวใครที่เหลือรอบสุดท้ายก็ใครที่เหลือรอบสุดท้ายก็ชนะนะผมโอเคไป เริ่มเลย
เล่นไงอ่ะ
ต่อบล็อกได้เลยก็ต่อบล็อกไปสู้
เอา เข้าไปดิเอาเข้าไปดิ
เอาแล้วจังหวะนี้นะครับหัวแดงแล้วทีมสีน้ำเงินกับทีมสีเขียว
ข้างบนไม่มีกระจกใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวต่อออกอะ
ทีมสีน้ำเงินทีมสีเขียวใครจะเป็นฝ่ายชนะกันนะผมระดับการแข่งระดับโลกครั้งนี้นะผม
โคตร
ไปแล้ว
ถูกไป
สูงเฮ้ย
การแข่งระหว่างจิ้งจกกับไดโนเสาร์นะฮะ
เฮ้ยเกินไป
ขอแยกเคลียร์ก่อน
เฮ้ยเล่นออกนอกสนามเลยเหรอ
เฮ้ย
เอาตกไปแล้วครับจังหวะ
นี้นะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ้าว
ตีกันต้องลงไปบวกแล้วจังหวะเนี้ยเฮ้ย
เอาเลยเอา
เอา
นี่ก็มาดิ
ไม่ได้พี่มีโกงเอาไม่ได้พี่มีโกง
โกงไง
มีโกงเอาไม่ได้
โกงยังไงฮะโกงยังไงฮะโกงยังไงฮะโกงไงฮะ
พี่ไม่เฮ้ยมากัดขา เฮ้ยทำไมพี่มีตายแล้วไม่
เอาพร้อมนะเดี๋ยวนับเอง3 2 1 เริ่มเอาไอพีติ
1
มาแล้วมาแล้ว
เอาตายนะวินต่อแบบนี้ตายนะต่อแบบนี้ตายนะ
ไม่ได้ซีเรียสแหละไม่สร้างบ้านกันแล้ว
เฟิร์สเราดิเฮ้ยอย่าได้ไม่เน็ตพี่เฟิร์สเรา
ไอวินมึงบุกบ้างดิมึงดูดิเขาต่อมาถึงเกินครึ่งทางอะมึงยังอยู่แค่ตรงทางอยู่เลยอะ
พี่เฟิร์สเอาไอชิบิวาเลียด้วย
กันแล้วกันแล้วกันแล้วไม่เหมือนตาแรกแน่นอน
เฟิร์ส จ้ารู้นะทำอะไรอ่ะรู้นะ
พี่เกียรติพี่เกียรติ
มาดิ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 โอ้ใจไม่กล้าเลยอะดูดิโอ้คนชนะใจไม่กล้าเฮ้ยไอ้พี่ใหญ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 ่
อย่าแกล้ง
เฮ้ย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 หมัดแรกว่ะ
พี่เบิร์ดลาก่อนลาก่อน
สองหมัดล่วง
โอเคก็จบแล้วผมแบบคู่นี้ลงไปคู่ต่อไปเลย
มะเขือเทศ
เอากี่วิเอากี่วิจบเอากี่วิ
อยากเห็นรอยช้ำที่แบบนักแข่งระดับประเทศอ่ะ
ไม่เกิน30วิป่ะ
โอ้โห
30วิ
ต้องมาแล้วจังหวะเดี๋ยวมาพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยว
ไม่บอกเพลเยอร์มาแล้วอุ้ย
มา3 2 1เริ่ม
เบบอลเบบอล
นักแข่งระดับประเทศอ่ะเฮ้ยอย่าตก
เอา
เอานักแข่งระดับประเทศเลย
จะโชว์นะจะโชว์จะโชว์
เราจะบอกว่าอย่าฟัดปี
อยากเห็นนักแข่งระดับประเทศแพ้อะซอสเอสู้ๆซอสเอซอสเอซอสเอแพ้ไม่ได้เงินเดือนก็ซอสเอ
โอ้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 
ได้เงินเดือนเกิดการขู่
ขึ้นเลยเงินเดือนยังเงินเดือนยิ่งน้อยๆอยู่
เกิดการขู่กัน
เฮ้ยต้องเอาแล้วที่จังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว
ไอ้ซอสเอซอสเอแพ้ไม่ให้เงินเดือนนะซอสเอเดือนนี้ซอสเออดเลยนะซอสเอ
พี่บ๊อบ
ซอสเอถ้าซอสเอแพ้เดือนนี้อดนะเงินเดือนอะไม่ให้นะไม่ให้นะซอสเอ
กดด้วยเงินเดือนกดคนด้วยเงินเดือน
ซอสเออดนะเงินเดือนนะอดนะ
อย่ากดดันดิว่า
อะไรบุกเลยบุกเลย
มีบุกเอาดิเอาดิ
สุดเนี่ย
อุ้ย
เออเออ
ซอสเอแพ้อดนะเงินเดือนนะไม่ให้นะไม่ให้นะซอสเอ
ซีดออกซีดออก
เอาไงเอาไงซอสเอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลยคนเลยคนเลย
ช็อตเมื่อกี้หาดูยากในประเทศไทยนะครับ
เดี๋ยวทุกคนเนี่ย
ไปไปโอ้โห
แต่ว่าจริงชิด
เดี๋ยวละทำไมมันมีรูทำไมมันมีรูวะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
มันไม่ กลัวมันทำปลากลัวเล่นกันละ
ทำไมมันมีรูวะ
นี่เห็นใจคนทุบด้วยเห็นใจคนทุบ
เสียใจคนทุบด้วย
เห็นใจคนทุบด้วย
ไม่มี world edit ไม่มี world edit
ใช่ฟิวไอ้ฟิวฟิวคำสั่งฟิวคำสั่งฟิว
ฟิวก็เกลียดดิ โก้โก้
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเมาอ่ะเมาอ่ะ
แล้วใครก็ทำเรา
เมาอ่ะเมาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซัดกันดีกว่า
เออ
ไม่ตายแล้วพี่เหรอ
เอ้ยพี่ซ้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่คิดอะไรกันเนี่ย
มะเขือเทศมะเขือเทศเงินเดือนนะมะเขือเทศเงินเดือนนะเงินเดือน
เห็นใจคนเคลียร์ map ด้วยเฮ้ย
คู่นี้มันนาน
เดี๋ยวเตรียมเคลียร์ map ให้มาเลยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่เดี๋ยวเตรียมมาให้เตรียมมาให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อาหารไม่ได้รออาหารหมด
อุ้ยเกาะจะพัง
เราอาหารหมดไม่มีให้นะจ๊ะ
ตาย
ยังวะ
น่าจะแพ้แล้วแหละน่าจะแพ้แล้วแหละ
เอ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ยเงินเดือนนะเงินเดือนนะเงินเดือนนะใจเอาเงินเดือน
ต่อยตาย ต่อยลงนะฮะต่อยตาย
เย้เดือนนี้ไม่ต้องจ่ายเงินเดือนซอสเอเย้
ไม่ต่อยตกแต่ต่อยตาย
เย้
ไปตาใครวะ
อย่างน้อยก็คือดีซีโร่ก็เอาเราไม่ลงคือตีเราตกลาวาไม่ลง
ไอ้มึงยอมเหรอดีซีโร่
ต่อยตายสะใจกว่า
ไอ้แล้ว
ถ้าเกิดทั้งสองพร้อมแล้วก็3 2 1เริ่มครับผม
เฮ้ยมีคนเล่นสูตรเหมือนบึงวาวิน
ไม่มันคือสูตรทศคุงเว้ยไอ้อันนี้
อ้าว
โง่
ติดนะติดนะ
กูโง่กูโง่กูโง่เรียบร้อยตาย
แพ้ผม
เฮ้ย
ตายฮะ
เอาจบเอา
3 2
เดี๋ยวไปไหนฮะไปไหน
0
มาเริ่มเลยแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยอยากแบบอยากเข้าเหมือนดีซีโร่บ้างวะไอ้สเต็ปไต่ของแพง
ไปเลยไม่
จบ
เลย
กูอยู่เฉยๆก็ชนะ
ตกนะเฮ้ย
ต้องกระโดดไต่กำแพงเว้ยพี่วินพี่ต้องกระโดดไต่กำแพง
กูยังไม่อยากเป็นหนุนมึงเลยโทษทีก็มาดิเฮ้ยอย่ากูทักมารอเพื่อนไม่ต้องรีบ
เฮ้ยชักธนูอะไรวะวิน
กูไม่รู้
เฮ้ยเหี้ยแม่งโดน
ตกไอ้วินตกไอ้วินตก
เฮ้ย
ตาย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 หมดตายหมดตายหมด
เอาไงเอาไงอุ้ย
ว่ามันต้องมีชนช็อตสเต็ปเทพแล้วมั้ง
ไม่มีอ่ะคู่กูอย่าหวังเลย
จะมีแค่คู่เรากับคู่พี่ดีนั่นแหละไอ้เหี้ยตามปากไอ้โจ
กูหนาวอ่ะเฮ้ย
วินพลังมึงคืออะไรวะวิน
ปิดแอร์
ในวันโปอไปพี่วินพลังวันโปอ
วันฟ้าพี่เอาอย่างไรไป
เอา
ไม่ได้
จะได้
ช่างมัน
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
มาพร้อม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 
3 2 1เริ่ม
เฮ้ยฝั่งนู้นเขามีอาหารนะ
ดูตัวเต็งย่างกุ้ง
มีคนยัดตังค์ให้กรรมการ
ระวังนะแล้วจะฟัดบิดหน้าเดี๋ยวเป็นเหมือนรอบที่แล้วนะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะว่ะ
เอาว่ะ
สองคู่นี้น่าจะสูสี
สุดอะกูบอกเลย
ติดเนี่ยมีคนติด
รอบนี้ยังมีใครตายไหมฮะจังหวะนี้ต้องมีแหละไม่มีมันก็ไม่จบอ่ะเอ้ยอยากเจอของจริงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมัดแรกเกิดขึ้นแล้ว
เฮ้ยนี่สนามมวยทะเลของแท้เนี่ยสนามมวยทะเลของแท้เนี่ย
อันนี้น่าเป็นมวยลาวานะ
มวยทะเลลาวา
ไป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 
เฮ้ยทามน้องบุกแล้วทามจังหวะเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยรอดไม่รอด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  โอเคนะครับผมก็รอบนี้ก็จบไปที่กันดีโซ่เป็นฝ่ายชนะแล้วผมโอเคคู่สุดท้ายผม
หนึ่งไป
2 1เริ่ม
บอกเลยนะก็ไม่อยากจะโม้ว่าก็ยังไงก็
เปิดประตูมาก็โมเลย
ดีซีโร่ปากโชว์อ่ะ
เขาเล่นสเต็ปโหดนะคนเนี้ยหาดูยาก
มาหน่อยดิครับอยากเจอของจริงอะมาดิมา
ได้
อยากเจอของจริงอะเฮ้ยเราเลย
เป็นบอลที่บล็อกตัวเองอะโอ้ อุ้ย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 
ไม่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 
โอ้โทษ
กูคู่นี้นะน่าจะต่อยกันตายมากกว่าตกตาย
อ้าวแล้วอ้าวแล้วไอ้บีมาตีไม่โดนเลย
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ยโอ้ยเกือบเฮ้ยเฮ้ยสเต็ปโหดว่ะ
เฮ้ยเห็นใจคนตั้งแบบเฮ้ยคนเคลียร์แบบเฮ้ย
เหงื่อตกเหรอเหงื่อตกเหรอเหงื่อตก
ไอวินมึงไม่บวกบ้างเลยอ่ะมึงแอบอย่างเดียวเลยเพื่อน
ยังไงล่ะ
ไม่รอแล้วไม่รอ
เข้าจากด้านล่างหมดเข้าจากด้านล่าง
เอาดิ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 
เกียบวางลาวาเฮ้ย
วินหมดแตก
ลงลาวาแล้ว
เรียบร้อย
เป็นไอ้ดีโลกเฮ้ย
VR ดู VR อีกรอบไหมฮะ
โอเคก็จบด้วยที่ดีซีโร่เป็นฝ่ายชนะนะผมที่หนึ่งคือดีซีโร่ที่สองคัสโซแล้วก็ที่สามเอ้ย
เอามา
ที่สามเมื่อกี้ใครนะใครนะที่แพ้ มาทั้งสองฝ่ายพร้อมยังจ้าถ้าเกิดพร้อมแล้วก็3 2 1
ไม่พร้อมจ้ะ
ไอ้ไทม์กูซื้อเกมนี้20
มีการล้มมวยเกิดขึ้นมาจังหวะ
นึงยังไม่ได้ survivor เลยวะนึง
อ้าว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 เกือบ
ยังอยู่ยังไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเต็ปโหด
เฮ้ยม้ามึงจังจากไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าแกล้ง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 
ครับ
สเต็ปนี้ช่ำชองมาจากวัดเซาหลิน
เอ้ยกูอยากเห็นแบบมาแบบมีซี่โครงในคราบดีซีโร่อะโชว์หน่อยดิไต่กำแพง
เออมาไต่กำแพงสู้กับกูดีกว่า
ไปดิไปดิ เรียบร้อย
แต่เพื่อนกู
ยัง แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หายไปแล้วอุ้ยตกใจ
อ้าว
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยเหี้ย
เอา ก้อนบิดก้อนบิด
เอาเครียดเลยเหรอแม่ง
กูเป็นภัยตัวเอง
โอเคผมก็ผู้แพ้รอบนี้ก็คือไทม์ชนะไปผมก็มีที่หนึ่งก็คือดีซีโร่ที่สองก็คือคัสโซแล้วที่สามคือเฟรลอสโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนผมใครชอบฝากกดไลค์ subscribe เรา8คนด้วยนะครับผมก็ลิงก์ช่องทุกคนก็จะอยู่บนหน้าจอ
ปิดงาน
โอเคสวัสดีครับ